สวัสดีครับสวัสดี FC ทุกท่านนะครับผมยินดีต้อนรับสู่ MU NINE Channel นะตอนนี้ก็มี FC นะครับมาจากอำนาจเจริญนะ รำนะมา แก้บนนะแก้บนองค์ปู่นะ
อยู่ยังหวังไม่จำปาดงหวังว่าคงสดใสต่อไปไพ่ซอย ลูกหลานคอยกะว้อยว้อยน้ำพ่อปาริจิตบ่ทอมาหอดบ่นาน องค์ปู่ท่านถึงที่
ก็มาเป็นคันรถนะฮะหนึ่งคันรถตู้เลยนะครับ
6 ทุ่ม
หนึ่งคันรถนะฮะ
เช้าวันหุ่งตุ้มกันน้องที่18นี้ย่อนี่65นั่นพ่อโส
เต็มคันเลยนะครับ
โอ้หนอไม่ต้องโซ่สูงพ่อจะให้โชคทำดีต่อไป สัพพทุกข์สัพพ
นี่นะครับ
โรคภัยเสนียดจันไรให้
มาจากอำนาจเจริญนะฮะ
จิตเคย
หนึ่งคันรถนะฮะหนึ่งคันรถ
ให้ใจบ้าวุ่นอีกห่วงห่วงมานรักโลภโกรธหลงสงสารให้อันตรธาน
ทัวร์หนึ่งทัวร์เลยนะครับ ทัวร์รถตู้นะฮะ
ไม่ใดๆในโลกอย่าพ้นทุกข์โศก
ก็ขอให้สุขสมหวังทุกประการนะครับ ที่มาแก้บนมาขอพรนะครับ ของปู่ปาริจิตนาคราชยินดีต้อนรับทุกท่านนะฮะ
อวยพรลูกหลานผู้กล้าอัญเชิญปู่มาประทับจำปาดง ขอเจ้าได้พลาอานิสงส์ศรัทธามั่นคงไม่มีแคลงคลอน โอ้ยนอใจฟังเอาผ่อนไทยเฮาน้องพี่เกิดมาในชาตินี้อย่าแวะเข้าป่าน้ำสินข้อห้ามตามอยู่เป็นคนอย่าพากันสับสนอย่างวนเวียนอ้อม ซ่อมเอาไว้ลูกหลานของปู่องค์สัมมาเพิ่นหูยังเทศสั่งสอนทุกอย่างหอนลำบากปานใดให้มีศีลในใจสุ่มเย็นเลื่องเลื่อยเอาอาเอ้ยให้ทำบุญสั่งต่อสังขารเฮานั่นนอบ่จริงแท้อีหลีจากโลกนี้ไปสู่จุดหมายคือสวรรค์เมืองแมนแห่งแดนสุดท้าย แห่งแดน นอสุดท้าย
แม่เจ้าภาพก็รำด้วยนะ
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
หนึ่งเพลงนะฮะ
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
เพลงนะฮะ บรรยากาศสดๆ
นะโมตัสสะ
ที่วังปู่ปาริจิตนาคราชนะครับก็ยินดีต้อนรับ FC แฟนคลับ
สัมพุทธัสสะ
นักท่องเที่ยวทุกท่านนะครับผมที่มาขอพรมาแก้บนนะครับ ก็สมหวังไปหลายท่านแล้วนะครับผม มาณที่ตรงนี้นะฮะ
ด้วยแรงศรัทธาลูกจึงได้มาไหว้ วอนขอปู่องค์ปาริจิตนาคราชอุ้มชูให้เกื้อหนุนนำส่งบุญพลา ประทับอยู่กกอกลูกหลานปู่ท่านจงเมตตาปกป้องคุ้มครองเถิดนา ด้วยเทพเทวา ให้มา บันดล ท่านเอ๋ยมือประนมนอละแม่นย่อวายบูชานอเจ้าองค์ปู่ปาริจิตนอละแม่นทรงอยู่ไทยบ้านนั่นละแม่นอยู่เย็นสู่คนละสู่คนเฮาเอ๋ยสู่คนละสู่คนเฮาเอ๋ย
เป็นบรรยากาศนะบรรยากาศ การรำแก้บนนะครับ ที่วังปู่ปาริจิตนาคราชนะครับ
ท่านเอ๋ยผู้ที่มานอละแม่นกราบผมขอพรนอเจ้าองค์ปู่ขอสิ่งใดนอให้เพิ่นฮับ
IFC มาดูหลายๆมุมนะ
สมดามนั่นละแม่นดังใจ สมพรละสมพรเฮาขอสมพรละสมพรเฮาเด้อ กราบไหว้องค์ปู่ปาริจิตให้บุญหนุนนำลูกหลานสายศีลสายธรรมขอให้ร่ำรวยดังใจประสงค์ รวยศีลรวยธรรมรวยน้ำใจให้มีสุขล้นหมดยากทุกความกังวลขจัดปัดพ้นไร้โรคโรคา เจ้าเอ๋ยกกอกเฮานอละแม่นทินนี้กกตูมดงหลวงนันทานบุกดานนอละแม่นเมืองนี้ มีแท้ตั้งแต่สิ่งดีเมืองไทยละเมืองไทยเฮาเอ๋ยเมืองไทยละเมืองไทยเฮาเอ๋ย เจ้าเอ๋ยลัตนานอ ผู้ลำลองแต่ก่อนนอเจ้าไหว้ผู้ขอกุศลนอละแม่นซอยอยู่สู้ขึ้นนั่นละแม่นโด่งดังหมอลำใส่ทำปูเอ้ยหมอลำใส่ทำปูเอ้ยปูเอ้ยละปูเอ้ยปู
เป็นบรรยากาศล่าสุดนะฮะ ที่วังปู่ปาริจิตนาคราชนะครับ
ทานเอ๋ยอ้อสิลำนอละแม่นลงไหว สมใจเด้อเจ้าทุกทานมีความสุขนอละแม่นทุก
สวยงามมากนะครับ สาธุ สาธุ สาธุนะฮะ
ลงเอง ด้วยศีลด้วยธรรมนำเด้อด้วยศีลด้วยธรรมนำเด้อนำเด้อละนำเด้อนำเด้อ
จบลงไปนะครับผมการรำแก้บนนะฮะจาก FC แฟนคลับที่มาจากอำนาจเจริญนะครับผม ก็ขอให้สมหวังนะครับ ทุกประการนะครับตั้งที่ตั้งใจไว้นะครับ เดินทางมาไกลนะ ออกเดินทางตั้งแต่ตี 3นะครับ ออกเดินทางมาตั้งแต่ตี 3แล้วเอ็มก็ได้ไปถามสัมภาษณ์ รถตู้นะฮะ ประมาณนี้นะฮะประมาณนี้นะฮะ ขอบคุณทุกท่านนะครับ ฝากอุดหนุนสินค้าของบริษัทมนโอมนะครับ ทุกตัวทุก ผลิตภัณฑ์นะครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับผม MU9 Channel